โอเค สวัสดีครับ ผมจะมาสอนวิธีการสมัครบัญชี เอโทส นะครับ ผ่านทางมือถือนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็เลือกไปที่หน้าเว็บนะครับ ก็คือเราจะพิมพ์คำว่า www.aetoscg.com นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ เราจะเข้าคำว่าเข้าสู่ระบบครับ ในกรณีที่ลูกค้ามีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่มีล็อกอินก็ยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็จะเข้าคำว่าลงทะเบียนนะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกนะครับใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ประเทศไทยมันติ๊กให้อยู่แล้วนะฮะ ก็จะเลือกใส่เบอร์โทรศัพท์ สมมุติว่าเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ เป็นตัว test นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่อีเมลของเรานะครับ ก็เป็น test นะครับ .yy นะครับ @gmail นะครับ อันนี้เป็น test นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะใส่รหัสผ่านนะครับ โดยปกติรหัสผ่านจะมีทั้งหมด 10-15 ตัวนะครับ โดยจะต้องเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กรวมกันนะครับ แล้วก็มีตัวเลขด้วยนะครับ ผมจะใส่เป็น A B C นะครับ A B C แล้วก็ 1 2 3 4 5 นะครับ โอเค แล้วก็พอรหัสผ่านแล้วนะครับ จะเป็นสีเขียวตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะกดรหัสเดิมนะครับ ก็จะเป็น A B C A B C นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ หลังจากกรอกครบทุกช่องเป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับ ทางด้านขวานะครับ แล้วก็จะกดคำว่าฉันได้อ่านและยอมรับไฟล์นโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็เป็นถัดไป เบอร์โทรไม่ถูกต้องนะครับในกรณีนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ลองดูอีกทีหนึ่งโอเค ผ่านเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นเลือกบัญชีนะครับ ก็จะเริ่มจากบัญชีสมมติเราเลือกทั่วไปนะครับ ก็เป็นบัญชีทั่วไป แต่ว่าถ้าพี่คนไหนสมัครเป็นขั้นสูงก็คือ Advanced Account นะครับ ก็เลือกขั้นสูงนะฮะอันนี้ผมเล่นเป็นทั่วไปนะครับสกุลเงินแพลตฟอร์มก็จะเลือกมาให้เองนะฮะ ทีนี้เราก็ใส่คำนำหน้าครับ เป็นนายเป็นนางสาวนะครับเป็นนายนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนามสกุล test yy นะครับ ชื่อกลาง ถ้ามีชื่อกลางก็ใส่ชื่อกลางนะครับ แล้วก็เอกสารก็จะเป็นตัวบัตรประชาชนนะฮะ เลขที่บัตรประชาชนเราก็ใส่ไปนะครับใส่ ถ้าเป็นคนไทยก็ 13 หลักนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับผมจะรีบกรอก โอเค ที่อยู่อาศัยก็จะเป็นที่อยู่ของเรานะครับ ผมก็จะกรอกเข้าไปนะครับ test test นะครับ อันนี้ก็จะใส่ชื่อเมืองนะครับ เป็นชื่อเมือง เป็นบางใหญ่นะครับ จังหวัด ภูเก็ตนะครับ โอเค นะครับ ตัวชื่อถ้าเป็นล็อกอินโดยเว็บภาษาไทยโดยภาษาไทยก็จะเป็นประเทศไทยก็จะติ๊กมาให้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์นะครับ โอเค ปีที่อยู่อาศัยเราใส่ปีอะไรก็ได้นะครับ ก็เลือกอาชีพครับ ลูกจ้าง ประกอบอาชีพอิสระเกษียณว่างงานนะครับ ก็ใส่ไปอาชีพนะครับ วิชาชีพผม อยู่ศิลปะบันเทิงนะครับ ก็ประสบการณ์ในการซื้อขายนะครับ ก็ ติ๊กว่า 1-3 ปีก็ได้ครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรณีพิเศษนะครับ ก็คุณเป็น ผู้เสียภาษีนอกประเทศที่อยู่อาศัยหรือไม่นะครับ คุณเป็นพลเมืองสหรัฐหรือไม่นะครับ ให้ตอบว่าไม่นะครับ ไม่นะครับ ไม่อย่างเดียวครับ ไม่นะครับ ไม่เท่านั้นนะครับ พอถึงตรงด้านนี้นะครับ อันนี้สำคัญครับ ถ้าเวลาลูกค้าสมัครในคอมพิวเตอร์มักจะไม่ค่อยเห็นนะฮะ แต่ถ้าในมือถือจะเห็นชัดเลยนะฮะ ก็เราติ๊กถูกให้หมดนะครับ เป็นการอันว่าฉันได้เข้าใจทุกอย่างแล้วนะครับ กับเงื่อนไขนะครับ ก็กดถัดไป อันนี้พอหลังจากนั้นก็จะดีดขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วก็คือจะถามเราอีกทีนะครับ ว่าข้อมูลถูกต้องหรือไม่นะครับ เบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับ หลังจากนั้นเราเลื่อนมาล่างสุดครับ แล้วก็กดส่ง นะครับ พอเสร็จปุ๊บก็เป็นอันขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้ปุ๊บก็จะเป็นเรื่องของการอัปโหลดเอกสารนะครับ โดยก็จะถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปจากมือถือเราเนี่ยแหละนะฮะ เป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังในกรณีที่เป็นบัตรประชาชนนะครับ ใบขับขี่นะครับ หรือหนังสือเดินทางก็ถ่ายชัดๆนะครับ ให้เห็นชื่อนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นหลักฐานที่อยู่ ซึ่งเราก็จะใช้เป็น ใบขับขี่ก็ได้ครับ ด้านนี้นะครับ หรือ ลูกค้าจะมีบิลแจ้งหนี้ของค่าน้ำค่าไฟที่เป็นชื่อตนเองนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ชื่อแฟนหรือชื่อเพื่อนอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ก็ต้องเป็นชื่อตัวเองนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับใบแจ้งยอดธนาคาร ใบค่าน้ำค่าไฟนะครับ แค่นี้ แต่สะดวกสุดตรงนี้ก็จะอัปโหลดเป็น ใบขับขี่จะดีที่สุดนะครับ ก็เป็นอันจบเสร็จสิ้นครับ พอโหลดจากนี้ปุ๊บก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็แจ้งกับทาง หลังบ้านนะครับ เป็น Line @atos ก็ได้ครับ ที่แจ้งมาได้ที่ @atos นะครับ แล้วก็จะมีอีเมลนะครับ เป็น support_th นะครับ @atoscg.com นะครับ ก็ส่งมาทางนั้นได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ